เอาละฮะตอนนี้เราเข้ามาในเขตวัดแล้วนะครับผมแล้วเราอยู่กับพี่แป๊ะนะครับสวัสดีพี่แป๊ะครับพี่แป๊ะก็คือไวยาวัจกรประจำวัดนะครับผมต้องถามพี่แป๊ะครับผมว่าปกติคนที่มาวัดจุฬามณีเนี่ยก็จะต้องมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
จะต้องไหว้ตรงไหนก่อนจะต้องอะไรยังไงเริ่มต้นยังไงดีพี่
จริงๆอะถ้าเป็นท้าวเวสนะครับเกี่ยวกับท้าวเวสอย่างเดียวก็คือตำแหน่งนี้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นที่แรกของวัดจุฬามณี
ครับผม
นะโดยสร้างเมื่อปีสามสอง
โอ
นะบวงสร้วงไปสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ
ครับ อืมนี่คือจุดแรกเลยที่เป็นจุดที่ตั้งของท้าวเวสของ
โดยหลวงพ่ออิฐ ใช่ใช่ แล้วองค์แรกของวัดก็จะเป็นงานปูนปั้น นี่องค์นี้เลยซ้ายมือนะบางท่านบางท่านเดินเข้ามา ไหนไม่ใช่พระท้าวเวสสุวรรณแต่เป็นพระพรหมแต่ไม่ใช่นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณปางหนึ่งของท้าวเวสสุวรรณก็คือเทวสุวรรณพรหมมาสุธิเทพ
ตำนานการสร้างท่านท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีเกิดขึ้นเมื่อพระอาจารย์อิฐเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดจุฬามณีได้ฝันเห็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ในนิมิตนั้นองค์ท่านได้พาพระอาจารย์อิฐไปเที่ยวชมยมโลกจนทั่ว พระอาจารย์อิฐจึงตั้งจิตอธิษฐานเป็นสัจจวาจาเอาไว้ว่าถ้ากลับไปยังโลกมนุษย์ในครั้งนี้ก็จะทำการตั้งรูปปั้นขององค์ท่านท้าวเวสสุวรรณไว้กลางวัดเสมือนเป็นการขอบคุณและเป็นการให้ความเคารพแก่ท่าน
อย่างอย่างอย่างตัวผมเนี่ยไม่เคยรู้จักท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เมื่อก่อนนี้มาเจอหลวงพ่ออิฐใหม่ๆท่านก็ให้ท้าวเวสสุวรรณไปองค์หนึ่งซึ่งใบเล็กๆเขาเรียกว่ารุ่นใบมะขาม
อ่าครับเล็กๆอันนี้อ่า
นะองค์เล็กๆใช่เพราะว่าเอาไปห้อย
ครับ
ครับผมก็เอาไปห้อยตอนนั้นอายุสิบกว่าขวบเองสิบสิบกว่าอ่าสิบแปดสิบเก้าแล้ว
อืม ครับโอ้กำลังฉกรรจ์เลยนะอ่ากำลังซ่าเลย
ทำบัตรประชา <laughs> กำลังซ่าเรื่องรถเลย
ครับผม
รถปิกอัพพลิกคว่ำครับ
สิบแปดรถปิกอัพพลิกคว่ำ
ใช่สามตลบสี่ตลบเละเลยรถเละเลยครับ
ตัวเราล่ะ
ตัวเราไม่เป็นไรครับมี มีพลเมืองดีนะครับนำผมผมว่าผมไม่เป็นไรแต่เขาพาไปโรงพยาบาลไปเช็คร่างกาย
หมอบอกว่า
นะตรงนั้นหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไร